ทุกคนบรรยากาศคือดีมาก
สีเศษ สีเดียวกันกับคณะเอ่อวิทยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ผ้าเหินเกามากเลยอะเพียวเลียงอะพรีเซนเตอร์นะคะ
กูซังแมว
แสดงว่าเขานั่งข้างกล่อง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ข้างคณะศิลปศาสตร์นะคะทุกคน เมื่อกี้เราไป เมื่อกี้เราไปทำอะไรคะ เราไปสู้ชีวิตมากค่ะ ก็คือขับรถอ้อมหมู่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานแดงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแดงค่ะทุกคนเขาขี่โม่โม่ถัวไปแล้วค่ะ
สะพาน
โม่ถัวเตียน จักรยานไฟฟ้าโอ้โม่ถัวนั่นมอเตอร์ไซค์สิจักรยานจื้อสิง เออจื้อสิงเซอชู了 <laughs> 对的。我们在哪里？
不知道
<laughs> 我也不知道。哇，你们看，อุ้ยแบบสวยอะ
在哪里不知道。จะกูอ่านคลิป
กูบ่มักแมว กูซังแมว กูมักแมว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
มันยังเลย
ไม่ยังเลย叫什么名字？
มิ้นค่ะชื่อมิ้น ชื่อมิ้น
你叫什么名字？
ไผ่เหรียญ
中文。ไผ่ลิน
เออ
ชื่อพี่รวยค่ะ
พี่รวย
ชื่ออะไรคะ
ยังมึงได้แต่ธวัชชัย
ชื่อพี่รวยค่ะ ชื่อ ชื่อเฉียวกวางค่ะ
เฉาฟาง
เรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะบริหารค่ะ
คนนี้ก็
จางหลิงเห่รอ
ใช จางหลินโห ส่วนเราก็หลิวหมิ่นนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้านะคะทุกคน
เอา รอบแรกรอบแรก
เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
อ๋อมันหลายคนอยู่เนาะ
อันนี้นะคะ เราจะไปทัวร์มอกันค่ะแต่
อ๋อเพิ่งไปมันบ่
แต่เรารอบสี่เราจะไปกินข้าว
อันนี้เพิ่งไปใช่ไหม
ไปทัวร์มอบ้านเลขที่ของหวังอี้ป๋อค่ะแปดห้า
แปดห้า มานะคะ มีแต่รถค่ะ เอาไปขายดีไหมคะ
ใช่ มีแต่โม่ถั่ว มีแต่เชิญ
อุ้ยมือแรกความปะ อุ้ยอีอ่อนอีอ่อน
自行车输了。现在我们在在哪里呀？在食食堂是吧？哦，可爱呀！ฮะเข้ามาคาเฟ่เหรอ
พ่อหลูมันไปใส่ของมัน
เราจะไปกินข้าวเช้ากันนะทุกคน
ข้าวเช้าตอน
ข้าวเช้าตอนสี่โมงตอนห้าจะห้าโมงแล้วเนี่ย
ตอนเที่ยง
เพราะว่าวันนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะ ก็คือทัวร์บ้านเลขที่แปดห้านั่นเอง นั่นก็คือบ้านเลขที่หวังยีบอก ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้ทัวร์มอ ทุกคนบรรยากาศคือดีมาก นี่ถึงโรงอาหารแล้ว
สแกนลงทะเบียนหน่อย
หัวฟูมาก
ครับในบริเวณด้านขวามือนะครับ จะเป็นคณะบริหารศาสตร์นะครับเอ่อซึ่งคณะบริหารศาสตร์เอ่อเรียกอีกชื่อว่าอาคารเรียนรวม คณะวิศวิศวกรรมศาสตร์ครับ
มอกันเก่า
เราถึงนกเพราะว่าน้องอีเจมนั่นเองนะครับ
อ่าเป็นตำนานนก
ใช่ครับ
ตำนานนกเกิดจากน้องเจมส์
เอ่อในส่วนของเอ่ออาคารเอ่อศูนย์อาหารที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่งปรับปรุงก่อสร้างเสร็จภายในเอ่อเมื่อปลายปีที่แล้วนี่แหละครับเพิ่งเปิดใช้ให้บริการครับ
ต่อไปปีหน้าก็จะเป็นโรงอาหารสองปรับปรุงใหม่ครับ
ครับ เอ่อด้านซ้ายมือจะเป็นสำนักคอมและเครือข่ายนะครับ คือดอกลีลาวดีนะครับ หรือที่เราเรียกว่าดอกลั่นทมนั่นเองครับ
โซเซา
คณะเกษตรนะครับ ก่อตั้งเมื่อ เอ่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ คณะวิทยาศาสตร์ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ คณะเอ่อสีประจำคณะคือสีเหลือง มีตึก เอ่อคณะบริหารศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์นะครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีกี่คณะกี่วิทยาลัยเอาคำถามเก่าเลยล่ะ
สิบคณะค่ะหนึ่งวิทยาลัย
มีคณะอะไรบ้างครับ
นั่น
น้ำกูว่าว่าไว้เขียนไปซะด้วย
ขอบคุณ เอา
เอาถือว่าถูกนะกระเป๋าครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า อ่าข้างในมีเกียวโค้ดจ่ายเงินข้างในนะครับ
เอาเขี้ยวโค้ดขึ้นหน่อยนะคะ
ด้านนั้นนะครับ นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างสูงยิ่งนะครับ เอ่อสำหรับคณะเอ่อศิลปศาสตร์นะครับ ดอกไม้ประจำคณะคือดอกจานนะครับ เออใช่ครับ เออไหนต้นจานเนาะ บ่เห็นเนาะ ครับสำหรับเอ่อจุดเด่นของคณะก็ที่แนะนำไปก็มีโรงละครนะครับ เอ่อก่อคณะรัฐเอ่อคณะศิลปศาสตร์ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง เกิดกันยัง เกิดสีไหน สี่หก
สี่หก
สี่หก สี่หกนะครับ
อ้าวสินศาสตร์ทีนี้โอ้โห
โว
โอ้โห ศิลปศาสตร์
้
สีเศษ สีเดียวกันกับคณะเอ่อเมื่อกี้เลย
อ๋อบัง
รัฐศาสตร์เลย อ๋อ โอเค พี่ขอโทษครับ
บังค่ะไม่ใช่บัง <laughs> ไม่
อ๋อ นึกว่าบัง เอ่อ ในนามผู้จัดโครงการและผู้ร่วมโครงการนะครับ ขอขอบคุณคณะศิลปศาสตร์เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ในการต้อนรับในครั้งนี้ครับพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับสำหรับนักศึกษา
ไปแม่เอาลงไปรักษาไหม
นักศึกษาที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะครับ ก็ประสานงานทางโรงพยาบาลมอได้ แล้วก็นี่นะครับ ตอนช่วงบ่ายส่วนมากจะเป็นช่วงบ่ายสองนะครับ จะมารับยาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
รับยา อันนี้นะ
他很高มากเลยอ่ะ 哎，漂亮啊！现在我们在哪里呀？
อ๋อบรรยากาศดี
是的，
นี่แหละนี่แหละอยู่นี่แหละ ตอบเจอตอบเจอค่ะ
好。
กระเป๋าน่ารักมาก
อืม ได้จากคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอบคำถามได้เลิศพรีเซนเตอร์นะคะ วิไปทั่วเลย วันนี้เราก็มาร้านประจำอีกแล้วนะคะ วันนี้
คุณที่มันเบิด
现在我们在喝茶，不知道，我们买茶。แสดงว่าเขาย่างผ่านกล่องอยู่ ผ่าน อุ๊ย
大家好，我叫张云和。张云和，你好，你好，我叫慧琳。叫什么名字呢？叫什么名字？慧琳。慧琳呢？对。哦，我忘了，对不起。你呢？你呢？你呢？小光。小小光。
ทุกคนวันนี้เรามีพัสดุมาส่ง นั่นก็คือร้านพี่ผู้นั่นเอง
คือของเล่นกุ๊กกิ๊กน่ารักพีเคียวมาจากโกดังญี่ปุ่นเลย โอเคโอเคเราจะมาเริ่มแกะใช่ไหมเราจะใช้กรรไกรค่ะทุกคนเริ่มเลยสั่งของครั้งแรกสั่งของครั้งแรกที่หอแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆเป็นไปได้เป็นไปได้จริงๆไอ้คัตสึทุกคนน้องน่ารักมากเลยกระต่ายตาแดงอีกละคือได้อีกละพี่พูดเป็นอะไรกับอะไรเนี่ยพีเคียวคือเครื่องเครื่องหัวพีเคียวค่ะทุกคนนี่คือได้อันที่สองแล้วคือพี่พูดแถมมา อันนี้ก็เป็นขนมขอโทษในความที่แบบไฟไม่ค่อยสว่างนะทุกคนเพราะว่ามันค่ำแล้วทุกคนจะมาแกะเริ่มเลยอะเฮ้ยทุกคนคือน้องน่ารักมากใส่ถ่านได้ด้วยน้องก็จะไฟติดใช่ปะของเล่นของเล่นตั้งแต่พศสองพันสิบสองเลยนะทุกคนโหคือน่ารักมากเป็นกระจกสโนไวท์เฮ้ยดูสิน้องคิตตี้น้องไม่ได้โชว์นิ้วกลางทุกคนน้องโชว์นิ้วชี้นั่นเองคือความน่ารักของน้องค่ะน้องคือคาถาทุกคนคาถานี้มีเสียงด้วยแต่เราต้องใส่ถ่านก่อนแต่เราไม่มีถ่านโอ้ป้าป้าป้าอย่างไม่เสียของอุ้ยทุกคนน้องน่ารักมากโอ้วิ้งว้าวเราสามารถเล่นได้ตอนเวลาเราเบื่อเบื่อน้องก็คือคาถาอีกแหละน้องของชิ้นนี้กันว่าน้องคืออะไรอันใดเอ่ยน้องคือกล้องจะเห็นจะเห็นภาพคือแบบจะเห็นภาพตรงนี้น่ารักจังโทรศัพท์พีเคียวค่ะโทรศัพท์พีเคียวใช่ไหมใช่เลยน้องใส่ถ่านแล้วน้องจะติดกดเล่นเพลงได้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ให้ดูนะอันนี้น้องคืออะไรไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเราไปตอบคำถามได้น้องคือกล่องข้าวกล่องข้าวญี่ปุ่นใช่ปะเดี๋ยวเราจะไปเอ้ยคือเราไม่ได้เอาถ่านมาทุกคนคือถ่านมัน จะอยู่ที่ มันจะอยู่ คือฐานเราอะอ๋อฐานโทรศัพท์น่าจะใส่ได้ น่าจะใส่ได้นะทุกคนฐานโทรศัพท์ใส่น้องโทรศัพท์พีเคียวกันจากโทรศัพท์เจ้าหญิงน้องบาร์บี้
น็อตน้องเสีย นี่ จะมาฟังกัน
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราได้ทำการใส่ถ่านไปแล้ว ซึ่งเราหยิบถ่านมาตั้งแต่แบบว่าถ่านจากน้องโทรศัพท์บาร์บี้นะคะ มันก็ใส่กันได้ทุกคนนี่เราจะมารีวิว
วิวน้อง โทรศัพท์กระดาษนี่น้องเป็นกระดาษแล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องโทรศัพท์ของหายากมากทุกคนคือเป็นของเล่นพีพี่เคียวพีเคียวญี่ปุ่นเว้ย คือ สองพันยี่สิบเจ็ด二十九年十月年四月十日ทุกคนคือแบบว่าน้องผลิตนี่มันเป็น
ภาษาจีนอยู่ทุกคน
น้องผลิตตั้งแต่พศสองพันยี่สิบเจ็ด เดือนเดือนที่เดือนเดือนสี่ก็เป็นเดือนเมษาวันที่สิบค่ะทุกคน ผลิตตั้งแต่พศสองพันยี่สิบนู่นนานมาก อ่ะ เราจะมาเริ่มฟังน้องกันเลย ตัวหัวใจ อืม น้องน่ารักมากทุกคน
こんにちは。こんにちはแปลว่าอะไรวะ สวัสดีหรือเปล่า こんにちは อืมช่างมันเถอะ こんにちはแล้วเรากูเกิลใหม่เหรอ อะไรกันเนี่ยเอ้ย ไม่รู้อะเข้าไปแปลทีหลัง
คนแล้วก็อันนี้ก็คือน้องใส่ถ่านได้ไหม น้องมีที่ใส่ถ่านและน้องจะน่าเป็นที่แบบว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เสียบการ์ด คือแบบว่าไขควงเรามันใหญ่เกินไป ไซส์นี้แกะไม่ได้
เราก็จะไม่ได้เล่นน้อง แต่เราค่อยกลับไปบ้านแล้วไปหาไขควงที่สามารถไขให้น้องได้ ดูสิทุกคนความน่ารักของน้องแบบน่ารักมาก เปลี่ยนรูปได้ด้วย คาถา เอาไว้ไปเขย่าเวลาแบบไปคอนอะไรแบบเนี้ย ได้เหรอ ได้แหละทุกคนมันได้ อืม และนี่ก็คือน้องคาถาเป็ดนั่นเองเดี๋ยว ถ้าน้องใส่ฐานได้เราจะลอง
แต่น้องไม่ติด
น้องน่าจะตุยไปแล้วหรือเปล่า อืม เราก็ว่าแบบนั้น หรือว่าฐานมันไม่พอทุกคน หรือว่ามันไม่ได้ใส่ฐานแบบนี้ ผ่านไปค่ะ เราก็จะจบการรีวิวแค่นี้
ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย หน้าตาอย่างเคร่งเครียด <gasps>